จ้าเอ พี่น้อง <coughs> วันมีดี story จ้า หรือว่ายายไฟจ้า มื้อนี้ยายไฝมาชมสวน มะขามหวานของเพื่อนยายไฝจ้านี่จ้า มาแต่มะขามหวานค่ะรุ่นที่มันสุกนะมันจากเบิดแล้วจ้า บัดนี้ใบฝนตกใส่มันเนาะใบไม้มันกำลังงอกขึ้นมาจ้ะและก็กำลังเป็นดอกเพมันจะเป็นไม้จ้ะนี่กำลังเป็นดอกจ้ะนี่ แต่มะขามเก้าก็ยังอยู่เด้อจ้ะมะขามเก้าก็ยังอยู่จ้ะ
มาแนะนำตัว อ้าว
เดี๋ยว จ้ะเนี่ยเพื่อนยายไฟมาพอดีจ้านะ
สวัสดีค่ะยายไฝโอ้ยยายไฝยายไฝอัน มาอันสิมาเฮ็ดอัน YouTube บ่
จ้านี่มาขอส้มสวนเพื่อนจ้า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 
โอ้เอาถ่ายสัน จ้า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 พ่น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 
จ้า เออ
กำลังออกดอกออกผลอยู่พ่น
อันนี้มันกำลังเป็นดอกไม้เนาะเป็นดอกไม้อีกรุ่นนึงเนาะ
จ้า จ้า
ตัวนี้มัน
นี่
ตัวนี้แหละมันชุบกับตัวนี้
มันสุกมันเป็นสองรุ่นได้ยายไฝคู่มือนี่ฮะแต่เก้าบ่เป็นได้นี่
โอ้
นี่ทั้งอัน เป็นดอกน้ำนี่แล้วก็เป็นหน่วยน้ำ
ตัวนี้มันยังบ่ได้สุกจ้ะนี่
จ้า
มันกำลังเพิ่ม
มันแซมออกใหม่ได้นี่มันหมดรุ่นมันแล้วนี่มันอันนี้สิได้ตัดทิ่มแล้วเบ้อ
นี่ ตัวนี้ลุ้นมันเป็นก้อนจ้ะแล้ววันนี้มันเบิดรุ่นนี้แหละมันก็เป็นร่างเป็นดอกใหม่อีกแซมขึ้นมาอีกรุ่นที่สองจ้ะ
เออ สิได้ตัดทิ่มพวกนี้ค่ะ
แสดงว่า
รุ่นนี้บ่ได้เอา
มันบ่ได้เป็นปีละเทื่อจ้ะมันเป็นปีละสองเทื่อสามเทื่อจ้ะ
สองเทื่อสามเทื่อนี้อันนี้เอาออกได้ยายไฟเอ้ยดิฮะทิ่มได้ตัวนี้นะตัดทิ่มได้ปกตินี่
บ่โอ้
ตัดทิ่มมันเพิ่มละ
อันเก้านี่ต้องตัดทิ่มเลยจ้ะตัดเอาออกทิ่มเลยจ้ะ
ให้เปิ้นให้ดอกมันออกใหม่นี่จะไฟ
จ้ะ โอ้ให้ดอกมันออกไหม
จะเพิ่มเลยได้ไหน ไปปะนี่
ไปบัดนี้ยายไฟสิพาลงไปส้มสวนทั้งพุ่นละจ้ะ
อันนี้มาลิ้นจี้ได้นี่ปลูกมาซ่องน้ำ
เพิ่นปลูกอย่างปลูกอย่างแน่ โอ้มันมีมักตองจ้ะ
มีมะขามแล้วก็มะต้อง
มักตองจ้ะ
แล้วก็มักลิ้นจี้ พี่ยายไฟมักลิ้นจี้
โอ้ลิ้นจี่เดี๋ยวแล้วจังอันนั้นมันยังบ่สุกลิ้นจี่น่ะ
บอก ไปสั่น
มักตองก็กำลังสิเป็นจ้ะพี่น้องนี่ มักตองกำลังเป็นมากจ้ะเนี่ย จ้ะ บัดมันเป็นมากสุกแล้วยายไฟสิพามากินเด้อจ้ะเด้อจ้ะ
นี่มัน ส่งตลาดพอแล้วนี่ส่งมันก็เจ้าสั่งคนนั้น
จ้าเพิ่นเป็นเจ๊สวนผลไม้จ้า
ไป
แต่ยายไฟค่ะบ่ได้เป็นหยังจ้าแต่เพื่อนยายไฟค่ะเป็นเจ๊ขายผลไม้จ้าจ้ามาแล้วจ้ามา
ตามมาตามมา
เบิ่งอีกจ้า
มีมะม่วงแล้วก็มะต้องมะขามมะต้องแล้วก็มีมะม่วง ไม้ทุกงามเด้อ
ดอกไม้เพิ่นปลูก
ลูกก็มีอ่ะ
จ้าต้นมะขามจ้าต้นมะขามพุ่นละจ้ะ
อะไร
แม่นเบิ
มะขามต้นที่
ดจ้ะ เนื้อที่จักไรเพื่อน
28 30
เนื้อที่เพิ่นหา30 ไร่จ้ะ
อันนี้ต้นหวายด้วยนี่ต้นหวายด้วยนี่
จ้ะ อันนี้ต้นหวายจ้าต้นหวาย
หวาย ที่เจ้าแกงไปวัดไปว่า คนนิยมกิน
เพิ่นปลูกหวายแซมใส่น้ำจ้ะนี่
หลายชนิดอย่างก็มีพวก
ลงหวายจ้ะปลูกแซมใส่
ทางคุณกับต้นมะเขียบ
โอ้ทางพ้นต้นมะเขียบจ้ะ
มาเบิ่งมาต้นมะเขียบ
ลงมาอีกจ้ะมาเบิ่งอีกจ้ะต้นมะเขียบจ้า
มาสวนหญ้าตัวนั้นน่ะ
โอ้อันนี้ปลูกหญ้าปลูกหญ้าให้งัวจ้ะ
มาเบิ่งหญ้าให้งัวสักก้อนแบบนี้ อันนี้เขายกเบิ่งเศรษฐกิจพอเพียงแล้วนี่ เนาะวัน มันจะ นั้นเอาที่เนาะมันประกอบกับ ฟาร์ม ฟาร์มสวนยา ฟาร์มหัวหรือว่า
อันนี้อันเฮือนหลังเก่าเพิ่นจ้ะเพิ่นสร้างบ้านหลังใหม่แล้วเพิ่นย้ายไปอยู่หลังพ้นจ้ะแต่ตัวนี้หลังเก่าบ่มีคนอยู่แล้วมันเป็นบ้านล้างแล้วล่ะจ้ะเพิ่นทิ่มแล้วล่ะจ้ะแต่เพิ่นเอาเก็บเอาไว้เก็บเฟืองจ้ะเก็บเฟืองให้งัวเพิ่นจ้ะ
ฟาร์ม งัว
จ้ะงัว
เพราะว่าเป็นงัว
ให้เฟือง
อันนี้ในส่วนหญ้านี่ค่ะ นี่ปันเข้ามาพี่
อันนี้แหละเพิ่นปลูกหญ้าให้งัวเพิ่นจ้ะจ้ะ
ส่วนหญ้ามันเนี่ย
ห
ส่วนหญ้า
ญ้าพันธุ์หยัง
หญ้าพันธุเปีย
พันนูเปียจ้ะหญ้าพันนูเปียจ้ะ
ดูเปีย ดูเปีย ปลูกผักหวานไปน้ำปลูกมะเขียบไปน้ำ ต้นมะเขียบก็สลับไป
มีต้นมะเขียบนั่นจ้ะแล้วก็ผักหวานบะ
ผักหวานต้นผักหวานแล้วก็
ผักหวานป่าเฮานี่บะ
ต้นมะฮุ่ง
โอ้
สลับกันไป
สลับแซมใส่กันจ้ะจ้ะ นี่มักตองก็หลายจ้ะต้นมักตองเพิ่นก็ได้
ต้นมะต้องทางไข่มดแดงมันเดินนี่เลยแม่ไฟเราทักนี่
มีหางไข่มดนะ
แม่ไฟทางนั้นเนี่ย
หางมดก็หางง่ายโหแต่มันหักหางแหละเนาะ จ้ะ หางมดแดงเพิ่นจ้ะนี่นี่
มาพูดมาคิด แต่ว่ากิน
โอ้ยเพื่อนยายไฟหาขยันขยันเด้อจะดูดูแท้ๆได้จ้ะ
ก็บอกเพิ่นเฮ็ดคือข่อย
เบิ่งนี่
ตะไคร้ไปพูดอันนี้ครบ เบิ่งไปเบิ่ง
จ้ะต้นมะกรูดเพิ่นจ้าอันนี้ก็ได้
เบิ่งคือความเครียด
โอ้ยสะอ่อนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เล็ดอะไรแม่มากูดฮะ มีกินอยู่บ่
มีอยู่ต้นอยู่เฮือนมียังมีต้นน้อยๆจ้ามานี่จ้ามานี่มาจ้ามาเบิ่งอันนี้จ้า
เบิ่งตัดตะไคร้ไปมันคืออันโพนแบบนี้ครับอันนี้
อันนี้มันเป็นมากหยังนี่เหลืองๆนี่
มักอันนี้มักกระเดาอันนี้
โอ้ มักสะเดา จ้า มักสะเดาพี่น้องเคยเห็นอยู่บ่มักสะเดา โอ้ บ่ได้มักสะเดาเนี่ย บ่แม่นมักขี้นินบ่ต้นขี้นินบ่
เออที่นี่สะเดา
เออต้นขี้นินจ้ะต้นขี้นินบ่แม่นต้นสะเดาจ้ะมากมันจ้ะ มากมันขมหรือหวาน
ผม
บ่ เดี๋ยวซี่มันก็ได้จ้ะ ขมๆแล้วก็ออกหวานๆจ้ะ
นี่มักชมพู่อันนี้ อันนั้นเป็นกระดอก
หวานได้ยามากมันหวานได้
บ่เอา
หวานมากอันน่ะ
กินได้บ่เนาะ
หวานพี่น้องมากมัน
เพื่อเป็นปั้นนั่นเป็นยาได้นี่เนาะ
เออ หวานได้จ้ะนี่หวาน
เอามันคือหวาน
เออมันบ่ได้ขมเด้อนี่
เอ้าก็แปลกประหลาดแล้วบัดนี้
ฮะ
โอ้ยค่อยเขาบ่สิ้นจักเทื่อตั้งแต่เกิดเป็นคนนะ
คล้ายๆคล้ายๆเนื้อมันคล้ายๆหมักม่วง
องุ่น
องุ่นเออองุ่นองุ่น
คือหวานเนาะ
องุ่นเขียวเนาะ
อ่ะ
แม่นแม่น โอ้ยเจ้าของสวนเพิ่นยังว่ามันขมอยู่จ้ะนี่แท้จริงมันหวานจ้ะ
ยัง อ่ะ บ่เคยซิมจักเทื่อขะหน่อย หวานเนาะเอ้าคือหวานว่ะ
เออสิเด็ดก่อนนะเด็ด
เป็นแปลกประหลาดแล้วบัดนี้
เฮาบ่ได้ถือถุงมาเนาะ
นี่เอา
เหมือนองุ่น
เทศนี่เลยอันมา
มะขาม
ขามเสีย
เดี๋ยวสิยายไฟสิเก็บมาให้ทีมงานอยู่บ้านเนี่ยซิมเบิ่งก่อนจ้ะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อแต่เกิดแต่ค่อยก็หากซิมเดียวนี่ล่ะตั้งแต่เกิดเป็นคนนี่ก็ได้
โอ้ยมันเป็นผลไม้อีกชนิดนึงพี่น้องเอ้ยนี่
เออสูงไฟนี่ ของดีด้วยนี่เนาะ
เออ
อย่าตามเล่นนี่ก็บ่จัก มันมีไผเอาไปสกัดหวานเนาะ
หวานเลย
หวานหวาน
ขนาดเจ้าของสวนเพิ่นยังว่าขมพี่น้อง
เออยังบ่จักเด้นี่บ่เคยซิมจักเทื่อตั้งแต่เกิดเป็นคน
เออยังบ่จักมึงดู
พ่อกินยอดมันบ่
ยอดมันนี่เอาไปเผาไฟ
ขม
หวานเว้ย
เผาไฟแซบได้
ค่อยเชื่อเลยทุกคนยังบ่เคยซิมมักอันนี้
แม่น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 
ตั้งแต่เกิดเป็นคนอังมันคือหวาน โอ้ย
ให้ได้เนาะสิเอาได้นอนนะ เอาดึงลงมายะ
ได้
เก็บเก็บเก็บอ่ะเก็บมาเลย
เอาอันนั้น
นี่ถุงเฮา
มาใส่เอาโอ้ยเอาไปให้เขาซิมเด้อนี่ คือเพอนี่เอาไปวิจัยเบิ่งด้วยนี่ โอ้ยมีของดีก็บ่พากันเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ยเบิ่งเจ้าเพิ่นเป็นเจ้าของสวนตั้งแต่ปีแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่รู้จักว่าหมากอันนี้หวาน
เออบ่เคยซิมมักสะเดาเทื่อมีแต่กินแต่ต้นอันสะเดา
เออมีแต่กินแต่ใบมันแต่ใบมันขมจ้ะ แต่ขมหักขมแซ่บใบมันนี่เฮาสิเอาไปล่นไฟจ้ะ
ใช่ตอนดึง เออ
ล่นไฟกินกับลาบ
ลวกก็ได้
ลวกก็ได้
กินสดก็ได้กินรส ได้หมดล่ะ
เป็นยาเป็นยา
หวานเด้อพี่น้องเอ้ยไปซิมเด้อซิมเด้อไปยังบ่เคยซิมมันมักสะเดานั่นซิมลองเบิ่งเด้อนี่ ตายก้อนเราบ่ได้กินแล้วบ่นี่
นี่ทางดอกมา
บ่ซันเราบ่ฮู้จักเด้อนี่ย่าๆก็ยังบ่จักเด้อเป็นคนจักว่าสิเข้า
เป็นเจ้าของสวนยังบ่ฮู้
60 สิเข้าโรงแล้วก็ยังบ่เคยฮู้จักเด้อนี่ สิเข้าโรงแล้วก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อเด้อมากันนี่ค่ะ
โอ้ย
ว่าสิบ่เป็นวินซะบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เพิ่นบอกกล้าซีมคือยายไฟแต่ยายไฟซีมเลยผมกระยามันยายไฟซีมหลุด
ได้ไฟซิมบ่ย่านตายได้ไฟ
โอ้ยคือหวานหวานน่ะ
ได้ไฟแล้วบ่ย่านตาย
เทิงดึงลงมา
แล้วกินลูกเดียว
เอาสองมือสองมือเด็ดเลย
จักว่าเป็นยาสักก็บ่จักเนาะสิเป็นยาได้นี่
เออเอา
ไปปั้นนี่โอ
นี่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 
้
นี่ในมือนี่นี่
โอ้มากอย่างไปบักสัก
โอ้ยอิ่มเลย
นั้นเด้อ
โอ้ยได้ของดียังบ่อันนั้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เออ โอ้ยซอยเด้อเด้อนี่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  โอ้ยไผมาเบิ่งเข้ามาเบิ่งตัวนี้เถอะ บ่ได้ฮู้จักแล้วนี่ตั้งแต่เกิดเป็นคนนี่ ถ้าไผบ่มาเบิ่งเรื่องนี้เถอะ
โหมันหักต้นสูงเนาะมันเอาบ่ได้เนาะ
อืม อืม วาย
นี่พี่น้องนี่มันล่น
พอบ่
มันล่นเบิดนี่
อืมบ่ฮู้จัก
ถ้าเราเอาไปเฮ็ดน้ำปั่นหรือน้ำปั่นอันนี้ได้เลยได้เนี่ยเนาะ
อืมแซ่บเลยนี่ได้เนี่ยค่ะเป็นยาด้วยนะ เออ โอ้ยยายไฟก็อัน รุดหน้ารุดหลังเลยล่ะ
จ้าพี่น้องนี่จ้านี่ นี่
หมากสะเดา
นี่มักสะเดาจ้ะบ่แม่นมักสะเดามักขี้นินต้นขี้นิน
อืม หวาน มากินนี่หวาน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 
มันหมากองุ่น
เออ
อืม
นี่ แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
อืมกินได้
ยายไฟบ่ล้างเลยแหละยายไฟกินเลยเด้อจ้ะเด้อนี่
มันบ่มีเคมีดอก ในสวนบ่มีเคมีจักหน่อยเลยบ่เอาเคมีมาใส่เลย
คล้ายๆคล้ายๆมังหวดกับคล้ายๆมังหวดบ้านเฮานะ
อืม อืม บ่แม่นแต่ยายไฟได้ซิมหานี่ก็ซิมให้เบิ่งนี่นี่นี่
คือหมักองุ่นเนาะคือหมักองุ่นแน่คือหมักหวดแน่ ไปยายไฟจะเอาเมื่อฝากอัน
อืม
เมื่อฝาก FC เมื่อฝากพี่น้องทางบ้านจ้ะจ้ามาเลยมาตามมาเบิ่งอีกเลยจ้า
พี่น้อง
จ้านี่เพิ่นลงต้นมะเขียบจ้ะนี่จ้ะต้นมะเขียบเพิ่นจ้ะ
มากันง่ายเป็นดอกแล้วนี่นี่
จ้าเดี๋ยวยายไฟขอถ่ายรูปกับเพื่อนด้วยนะจ้าเพื่อนคนสวยเหมือนกันจ้า
ดอกมันเป็น จ้า มีป่าหญ้านี่
จ้าอันนี้กับ
ป่ากล้วย
อันนี้ปลาหญ้าและกับปลาหัวข่าจ้ะ
ป่าหญ้าป่ากล้วย หัวค่ะ
หัวข่าที่อันดึงเอาอัน
อืม อืม
ลำต้นอ่อนเพิ่นไปขายจ้ะค่ะ
อืม อยากได้ก็ไปถอนเอา
เนาะ
เอาไปถอนเอาเมื่อกิน
แต่มันหักฝนบตกใส่มันก็เลยเป็นลำต้นแก่เนาะ
อืม
จ้ะ
ยังบ่งาม
โอ้ยต้นมะเขียบเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยผู้
อืม
ใกล้เพิ่นนะพี่น้องผู้
อืม ใกล้กระไรผู้
ใกล้เพิ่นก็หลายผู้เต็มนั่งผู้
อืม ใกล้ก็มา
พื้นที่กว้างเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ประธานหน้าอันหน้าเห็ดจึงมาถ่ายเห็ดเห็ดบวกเนาะ
โอ้ โอ้เห็ดปวกก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกก็ได้หลายจ้ะ
โอ้ยเต็มน้ำมันนี่พูน้ำมันนี่มันนี่ เต็มเอเลย
ไปมาซ่อมอีกจ้ะมาซ่อมอีกจ้า
พวกก็ยังบุกินได้บ่มันหล่นน่ะ
จ้า อันนี้กระเทียงหน้าน้อยเพิ่นจ้า กระท่อมน้อยคอยรักจ้า
บ่มีผู้บ่าว บ่มีสาวดาสวามีมา มีแต่ คอยแล้วคอยเล่า
จ้านี่จ้ากระท่อมน้อยคอยรักจ้า สวยไหมคะ โอเคไหมคะ จ้า ไปจ้าบันนี้เพิ่นสิพาไปเวียนเบิ่งงัวเพิ่นจ้าเพิ่นอันเลี้ยงงัวนำเด้อจ้า พี่เพิ่นแม่นเบิดจ้ะพี่น้องนี่แม่นเบิดนี่ของกว้างอันนี้จะแม่นเบิดเลยจ้ะ อันนี้ก็ต้นอันนี้เดี๋ยวกำลังเป็นมากน้อยๆจ้ะนี่ ต้นขี้นินคือเก่านะจ้ะพี่น้องนี่มากมันตัวน้อยแต่เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยมันต้นใหญ่สูงแล้วจ้ะมันเลยมากมาละซุกตอนนี้กำลังเป็นมากจ้ะเนี่ย จ้ะ ต้นขี้นินแบบเป็นยาจ้ะเนี่ยใบมันเนี่ยเอาไปกินกับลาบก้อยเนื้อลาบเนื้อจ้ะพี่น้องลาบปูลาบป่าได้เบิดจ้ะ ถ้าแม่นไผอยากให้มันหอมก็เอาไปเผาไฟจังน้อยกะปิ้งใส่เตา มาจ้า
ไว้ล่ามเพิ่นไว้เห็นบ่นี่ เพิ่นหากินมันนี้ล่ะ ก็มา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 
เอาเลย
ยายไฟมาเยี่ยมวันนี้ยายไฟมาถ่ายคลิป
จ้างัวเพิ่นงงจ้ะพี่น้องนั่นน่ะโตน่ะเพิ่นยืนงงเลยกระเต้ามาหยังเพิ่นเว้าน่ะนะจ้างัวก็ได้เอาหาเสือกล่ามเพิ่นไว้จ้ะยันเพิ่นไปเข้าสวนคนอื่นจ้ะ จ้ะถึงเวลาให้น้ำก็เอาน้ำมาให้กินจ้าจ้ะ
นะ ตรงนี้ ห้องเขาก็ ชั่วโมงเขาก็มาโป๊ะเพิ่น
งัวนี่กระเจ้าห้องกระเจ้าว่างัวนี่ทนแดดจ้ะ แต่ควายเฮานี่ทนฝนจ้ะงัวนี่หัดอยู่น้ำแดดน้ำหยังได้จ้ะ สงสัยเหรอลูก สงสัยเหรอครับ
เข้าใกล้มันเด้อไว้ บ่ต้องเข้าใกล้เด้อ
มาพี่โอ โอ้กว้างอยู่ด้วยเนี่ย สงสัยจะเพิ่นสงสัย มาทางนี้จ้า นี่ลูกงัวเพิ่นสงสัยจะมึงรู้นี่ อามาสามตัวเลยจ้ะมา มา จ้าบัดนี้เฮาก็สิขึ้นไปเบิ่งสระเพิ่นเนาะจ้ะเนาะแต่น้ำมันหาบ่จักมีดอกจ้ะ มาจ้าขึ้นมาเลยจ้า โอ้น้ำแห้งเบิดจ้ะพี่น้องแห้งเลย โอ้ยมีน้ำอยู่ทำบัวลอย จ้าเพิ่นมีสระแต่น้ำมันแห้งเนาะหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ เรือก็เรือบัวลายจ้ะแต่ก็สิมีป่าอยู่ดอกเลยนะ จ้ะโอ้ยสะอ่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ดินเพิ่นกว้างขวางเนาะ สะอ่อนสะอ่อน ฟังนี่หลับไปจ้ะ จ้าเฮาถ่ายจากหลังสวนเพิ่นขึ้นไปหาเฮือนเพิ่นเนาะจ้ะเนาะหมดดูจ้ะ โอ้ยพี่น้อง ที่กว้างขวางเลยจ้ะโอ้ยสะอ่อนเพิ่นเนาะ ลูกงัวเพิ่นก็ได้ ตูน งัวเพิ่นน่ะที่จริงหางัวเพิ่นหลายโตอยู่จ้ะเพิ่นก็แบ่งให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงจ้ะจ้ะเพราะว่าเพิ่นอันดูแลบ่ทั่วถึงจ้ะปานใดจ้าจ้ะ จ้ะ ไป จ้ะไปพากันขึ้นไปเก็บมาอันนี้อีกก่อนจ้ะเนี่ยจ้ะ สิเอาไปเฮ็ดน้ำปั่นจ้ะไป จ้าวันนี้เฮาก็สิไปเก็บมากอันนี้ต่อเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ จ้ะมักสะเดาจ้ะ บ่แม่นมักที่นี่จะมักสะเดาจ้ะไปเก็บ
เดาเด้อ
ได้ไฟสิเอาเมื่อภาพพี่น้อง FC จ้ะ จ้ะมาเลยจ้ามาจ้า มาแล้ว มาแล้วจ้า มาแม่นอันเอาไปฝาก FC จ้า
เนี่ยมักสะเดา
สะเดามักสะเดา
จักของดีได้ไม่มีใครรู้จัก มันกินได้ระบายไม่ก็ยังกินได้
คล้ายๆองุ่นจ้ะคล้ายๆมาองุ่นด้วยจ้ะ
หวาน
หวานด้วยจ้ะบ่มีรสขมด้วยจ้ะพี่น้องเอ้ย
อยากกินมาเป็น
แต่ต้องกินหน่วยให้มันสุกๆเหลืองๆเด้อ
ต้น เนื้อดิบมันยังไม่ได้กินกินอยู่บ่เฮือน
เนื้อดิบมันก็บ่อยากหวานมันเลย
ผมบอกเลยนั่นแหละ
มันก็อยากเปื้อนๆหน่วยดิบมันนะ แต่หน่วยสุก
หวานคือกัน
บ่
หวานเพื่อนเพื่อนนึง
เปื้อนหน่อยนึงนะ สีก็งามเนาะพี่น้องเนาะสีมันจะอะไรสีออกเหลืองๆ
แม่นฮักเลย เอา เด็ดกันมันเลย เด็ดเป็นไร งามเพิ่นก็บ่ได้ประโยชน์หยังดอก
มันหน่วยมันบ่ใหญ่เนาะมันหลุดกระจายกระจายไปเนาะ ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะได้ยินแต่เสียงนกเสียงกา
โอ้ย โอ้ยหน่วยเดียวก็บ่ได้นี่
ลงมา รถบดพี่น้องเอ้ย บ่ได้จักหน่วย
มันชุดงอมแล้วเนาะ
มันงอมแล้วมันหล่นเบิดเหรอ จ้ายายไฟกับหมู่ยายไฟก็จะเก็บไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อจ้าจ้า
จ้า
อันสิเอาไปฝาก FC จ้าจ้า นี่สีเหลืองงามงามพี่น้องมาดูนี่จ้านี่จ้า
มันองุ่น
คล้ายๆมะองุ่นเนาะแต่ว่ามันเป็นสีเหลืองเนาะจ้าเนาะจ้ากินออกหวานๆจ้าจ้า
กินนะออกหวาน
จ้า
ใครยังบ่ได้ซิมก็มาซิมน้ำยายไฟเด้อ
ไฟยังบ่ได้ซิมก็มาซิมก็ยายไฟเด้อจ้ากับหมู่ยายไฟเด้อจ้าอยู่สวนเพิ่นนี่จ้าจ้าจ้า
กำลังสุกเหลืองอร่าม
จ้า ยายไฟกับหมู่ก็ขอขอบคุณ FC เด้อจ้าเด้อจ้าอย่าลืมกดติดตามเด้อจ้าติดตามยายไฟ
สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายไฟเด้อกดหลายๆเด้อให้ยายไฟนั่นนะ
จ้ากดละ จ้า และก็กดแชร์ให้ยายไฟจ้าแล้วก็ คลิปหน้าก็ ติดตามยายไฟเด้อจ้าเด้อว่ายายไฟสีอันมีคลิปอย่างให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะเมนูอย่างเนาะจ้าเนาะจ้า
จ้า
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย